สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Toyota soluna นะฮะ เก๋งเล็ก soluna ครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะผมเพิ่ง turn ลูกค้าเข้ามานะครับ วันนี้ก็เปิดขายราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ย้ำนะครับว่า สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคาก็ต่อรองกันได้นะฮะ คันนี้สีสวยทั้งคันนะฮะเครื่องดีเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นนะฮะ ภายในกิฟสีสวยเต็มนะฮะ รถพร้อมใช้งานทางไกลนะครับพร้อมขับส่งทั่วไทยนะฮะ นี่นะครับ แม็กสวยนะฮะ แม็กสวยยางดอกเต็มสี่เส้นนะครับ นี่นะครับยางดอกล้นๆเลยฮะ แม็กหล่อๆนะฮะ นะครับสีสันสวยทั้งคันนะฮะ มีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูบนหลังคานะครับ คันนี้ผมรีวิวเลยนะผมไม่ได้ล้างนะฮะ นะครับรถพร้อมใช้งานทางไกลนะฮะพร้อมขับส่งทั่วประเทศนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านในฮะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ รับประกันนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานทางไกลนะฮะ ลูกค้าเพิ่งขี่ยาวๆจากกรุงเทพมานะครับ มา turn เอารถกระบะสี่ประตูไปนะฮะ ภายในก็จะสวยแบบนี้นะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะฮะย้ำนะครับว่ารถบ้านนะฮะ ภายในกิฟครับภายในกิฟ มันเหลือแค่เคลียร์ความสะอาดนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะฮะ เบาะสวยนะครับเบาะสวยทั้งสี่ตัวเลยนะฮะ นี่นะครับ นะครับ ไม่มีควันขาวควันดำนะฮะ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องนิ่งนะไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ นี่นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ รถพร้อมใช้งานนะครับ สนใจยังไงก็โทรมาคุยกันได้นะฮะ พร้อมขับส่งทั่วประเทศนะครับผม สวัสดีครับ